สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นสัตว์ใส่ถ่านเดินได้ โอ้โห มีหลายตัวเลย มาเริ่มที่เจ้าควายดีกว่า buffalo ควาย อ่า ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ที่ใส่ถ่านนะ จะต้องใส่ถ่านทั้งหมดสามก้อนไหนลองเปิดเลย อ่า โอเค ไป โอ้โห เดินอย่างเร็วเลย ไป เดินเร็วมากเลย อ่า มาตัวต่อไปนะเพื่อนๆ นี่ cow แม่วัว เหมือนกันนะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดอยู่ด้านบน ใส่ถ่านข้างล่าง อ้าว แม่วัวตัวนี้ไม่ได้ใส่ถ่าน <laughs> เดี๋ยวลองตัวอื่นดีกว่า ลองตัวอะไรดีนะ นี่ เอาสิงโตดีกว่า lion สิงโต นี่ เอาไป อ่า สิงโตนี่เดินช้ากว่าควายนะเพื่อนๆ เห็นไหม อ่า เดินไปหาแม่วัวแล้วจะไปกินแม่วัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ แม่วัวโดนสิงโตกินเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ อ่าไป ต่อไป นี่ ไดโนเสาร์สีเขียว กรีนสีเขียว อ่า โอ้โห นี่มีไฟที่คอด้วย โอเค ฝากกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย